โอ้ย
นะครับรอบอกเช่นกันแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องบ่าวสินค้าเนาะมื้อนี้ก็ มาอยู่ที่ ปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมาตามเพื่อนบ้าน มากะทั้งหมดก็3ช่องมีวิถีชาวบ้านวิถีเรียบง่าย มาตามเลขเด็ดแสงทองพารวยครับพี่น้องยิ้มแน่ต้นงามต้องยิ้มก่อนพุ่นนะ แสงทองพารวยครับพี่น้องผมซื้อว่าเลขเพิ่นนี่เข้าตลอด
แม่นครับ
มื้อนี้ผมเองบ่าวสินค้าก็เลยต้องมาตามเลขเด็ดเพิ่น ไปเพื่อนบ้านครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งด้วยกัน ว่าสิได้ตัวใดครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ
ครับ ทีนี้วิถีชาวบ้านและบ่าวเชียงคานแล้ววิถีเรียบง่ายก็ต้อง ตอนนี้เขาเป็นอยู่บรรยากาศสดๆเนาะคนนอกบ่าวเชียงคาน ครับอยู่ลานปู่ย่าศรีสุโธแม่ย่าพ่อปู่ ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับพี่น้องครับ เราจะมาตามล่าครับผมไปพี่น้องครับตามไปครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ ตามมาเลยเนาะ
เอาเดี๋ยวหวัดดีแสงทองมาด้วยก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะบ่าวเชียงคานแล้วก็ช่องที่นี่วิถีชาวบ้าน channel กับวิถีเรียบง่ายเนาะค่ะ วันนี้เขาพาพี่น้อง FC มาอยู่ที่ลานพ่อปู่ศรีสุโธเนาะค่ะแม่ย่าศรีปทุมมาเอามาตามต่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะลาวข้ามโขงงวดประจำวันที่ 17 มีนาคมพุทธศักราช2568เนาะค่ะเราจะมาจุดธูปขอโชคเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอให้กับพี่น้อง FC เนาะได้เฮงๆปังๆกันเนาะค่ะ ตามไปเลยค่ะ
ตามมา
ตามมาเลยค่ะตามมาตามมาเลย
ตามไปครับพี่น้องครับ
ขอจุดธูปก่อน อยู่ตรงนี้เนาะ ขอปูนี่แหละ คืองามแต่ว่า
ขอปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมา เพื่อนบ้านครับของครับพี่น้องของที่17
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายาวาจาจิตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายวาจาจิตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ตาติยัมปิกายวาจาจิตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ สาธุสาธุสาธุ มุนีลูก ขอ อนุญาตเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ปู่ย่าที่อยู่สถานที่แห่งนี้เนาะค่ะมื้อนี้ลูก มาขอโชคขอลาภจุดธูปลาวพัฒนา เพื่อไปฝากพี่น้อง FC ทุกๆคนนะคะที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ขอให้ดวงเพิ่นดวงเฮงดวงดีดวงเปิด ถูกหวยลาวพัฒนา3ตัวตรงๆเด้อค่ะ ตอนนี้เฮาก็สิมาจุดธูปแล้วค่ะ ขอโชคขอลาภปู่กับย่านะคะบ่าวเชียงคานตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ
ครับผมให้ปังๆสามโตครับมื้อนี้
ขอโชคขอลาภไปด้วยกัน ค่ะ3ตัวตรง3ตัวแตก
เด้อปู่ศรีสุโธ
เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง
เบิ่งสามตัวเนาะ
ทองฟ้ารวยเด้อมื้อนี้
ค่ะ
โตมายาปทุมมา
สาธุสาธุสาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทาง แม่นางธรณี พ่อแก้วแม่แก้ว พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานี่ลูกมาจุดธูปขอโชคขอลาภลาวพัฒนานะคะ เพื่อไปฝากพี่น้อง FC ขอให้เลข ธูปที่อยู่ในมือของลูกนี่ แตก3ตัวตรงๆ สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวเรารอลุ้นเลขธูปเนาะ ค่ะ ค่ะ เราลุ้นเลขธูปนะคะ
ข้อมูลหรือบ่ข้อมูลตัวถือ
ครับพี่น้องครับให้แสงทองพารวยได้พบปะ FC เนี่ยว่า หลังจากจุดธูปงวดที่แล้ว
<laughs> ค่ะ
ได้ตัวใด
จุดธูปงวดที่แล้วก็ได้8 4เนาะ4 4หยัง42หยังที่เรียบง่ายงวดที่แล้วงวดมันนึงแม่จุดธูปมันแตก
3329เมื่อกี้
829 829
829
829 แล้วนี่
แต่เลขสองนี่แตก
แตกครึ่ง
ก็น่าจะได้เป็น11เนาะแต่เราคิดไม่ได้แต่ว่าเลขออกยังไงก็ <laughs> แปลถูก
ใช่ เลขออกแล้วเราถึงแปลถูก <laughs> เพราะมันผ่าครึ่งอย่างนี้แล้วเนาะอย่างเงี้ยนั่นเป็น1
เออ ใช่
1 1ค่ะงวดนี้ก็เลยมาตามต่อให้พี่น้อง
ครับ
FC คือเก่าเนาะค่ะลาวพัฒนาข้ามโขงนะคะงวดประจำที่17มีนา2568เนาะค่ะเอาก็มาขอบารมีปู่กับย่าคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องคะเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะให้กับพี่น้อง FC เนาะค่ะได้มีแนวทางได้มีตัวเลขดีๆเนาะค่ะได้ไปเสี่ยงโชคเนาะค่ะจะได้เบาเสียงข้าน
ที่ พอซึ่งข้านก็ มื้อนี้แสงทองพารวยเพิ่นก็ หาแนวทางอยู่ที่ลานปู่ศรีสุโธมายาผู้มาเนาะ
ค่ะ
เพื่อเป็นแนวทางให้ FC หรือพี่น้องเฮา
ค่ะ
มักก็ตามเนาะพี่น้องคันบ่มักเฮาก็ผ่านไป
แม่นค่ะ
ครับพี่น้องแต่ว่าเลขเด็ดแสงทองมันก็ใกล้เคียง
ค่ะ
ผิดแต้มหนึ่งเขามาแล้ว2งวดครับพี่น้องแต่ว่างวดที่3ผิดแต้มเดียว
ค่ะ
ครับ
ครับพี่น้องแต่ว่างวดนี้เราก็มาตามต่อเนาะ
ค่ะงวดนี้จะเขา
วันนี้เที่ยวสามตัวตรงๆครับพอเสียงข้าน
เอา 3 ตัวแล้วบ่
ครับ
เอ้ย3ตัวนี่มาถามเพราะว่าแสงทองรู้สึกว่า
แตกแท้ละค่ะงวดนี้
เพราะว่าฝันดีแต่ขึ้นครับพี่น้องก็สิมาเอา
แม่นค่ะฝันดีแห้งค่ะ
แม่นถือว่าฟันดี
ฝันดี
ค่ะ
ครับจึงได้มาพอกันอีกเทื่อนึง
แม่นค่ะนึกว่า
ครับ
ครับบ่เสียงข้านเนาะ
พ่อนาเบาเชียงคานอีกเนาะค่ะ
ครับเป็นเรื่องบังเอิญอีกได้บ่เสียงข้านเป็นอะไรที่บ่ได้นัดหมายเลยแต่ว่าเรา
สองเทื่อแล้วเนาะ
เอามาเจอกันโดยบังเอิญ
ใช่ค่ะ
คนมีดวงครับพี่
ครับ
ค่ะ
น้องมื้อนี้ก็สิพามารวยด้วยกันครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับแม่น
เลขเด็ดเลขธูปแสงทองพารวยเดี๋ยวไป
ค่ะ
แม่น
เบิ่งเลขธูปด้วยกันเนาะ
ครับโอเคครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ครับพี่น้องครับตัวแรกตัวบอกใหญ่สมบูรณ์สวยงามปูให้งามยัง
ค่ะ งวดนี้ไม่มีแตกเนาะเอาแบบชัดๆไปเลยงวดนี้ปู่บอก เขาบอกว่าลูกหลานปึกเหลือเกิน
อืม
แปลตัวเลขไม่เป็น
อืมแม่น
จับตัวเลขไม่ถูก งวดนี้ปู่ก็เลยจัดให้3ตัวชัดๆเนาะค่ะพี่น้อง
อืมสามตัวชัดๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ตัวแรกทั้งสวยทั้งไม่มีตำหนิแล้วก็
ใช่
ทั้งตัวใหญ่
ค่ะไม่มีแตกไม่มีร้าวตรงไหนเลย
ราชการว่าจะได้มีความรู้สึกยังไง
ธูปคอยแตกได้นี่
ตั้งไว้ ร้อนแห้ง ปืนก็ตัด
เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สอง
ของอะไรปล่อยงาน แต่ว่า23ไหม
แม่นดอก 23
ตัวไหนตัวเลข ชัดเจนแล้วตัวนี้สมบูรณ์ดีแฮะ
แม่น เดี๋ยวจะจัดรัฐบาลมื้ออื่นก็ได้เด้อค่ะ ไปลาวไปตำไทยก่อนก็ได้เนาะค่อยไปตำลาว
แต่ถ้าลงทันนะ
<laughs>
ไปเที่ยวกรุงเทพก่อนก็ได้มื้ออื่น
แม่น
อันบ่ได้มักเนาะอันถือ
พังงาได้มื้ออื่นแม่นบ่
เออ
เหมือน
อันถือใจ
มื้ออื่นพังงาบ่
สัญจรพังงานเหมือนเดิมใช่ไหมนี่
เลขหยังเป็นซั่นเลข3บ่
สัญจร
โอ้8แล้วเว้ยมันสิเป็นซั่นดอก <laughs>
เดาไปก่อนครับพี่น้องเนาะ
2
ท่านลงไหนมันทันชัดเจนอยู่
2 ตัวแรกอะ2 เขียนไปเลยเออ
แต่ตัวนี้มัน
แต่ข้างหลังเลยถูก
ปริศนาปริศนา
แต่อีกเนาะ
แต่ข้างหลังน่ะ
แต่อีกล่ะ
แต่ข้างหลังแต่บ่แต่ข้างหน้า
นี่แหละที่เขาเห็นว่าคือของพ่อเดือน
แนมใกล้ๆก็เป็นแปด
ที่พ่อเดือนแตกเนี่ยแตกข้างหลัง
บ่
แม่น
ข้างล่างที่นี่นะ
นี่ก็แต่ข้างหลัง
แม่น
ข้างหน้าข้างหน้าบ่แตก
เรื่องที่ทางหลังออก ทำตัวต้นเลย ทางนั้น
บ่
ครึ่งนึงเลย
เป็นบังเด้อ เป็นบารมีเลย มีแก้ว ครับของเมืองลาว วันที่17 2 ทุ่มครึ่งจับใส่เลย
สูบแตกข้างหลัง
ถูกแต่ข้างหลัง หอนจนปวดหัวเนาะ
ก่อนก็ต้องอดทนพี่น้องเพื่อสิ
แตกเป็นยังไงเพื่อ FC เนาะ
ได้ แนวทาง FC ต้องอดทน
สู้เพื่อ FC นี่
ดูเพื่อ FC
FC จะด่าเด้อ
แดดอ่อนอีหลีจะปวดหัวเบิด แต่ต้องอดทนครับพี่น้อง
เก้าบ่ คือศูนย์
สิเมิดแล้วตัวเลขยังเป็นปริศนาอยู่พี่น้อง
ปริศนาอีกแล้ว
ยังวะ
ตัวที่สองตัวที่สามอาจจะเป็นเก้า
ไปเบิ่งในกล่องดูเบิ่งในกล่องดู
อาจจะเป็นเก้าละ
มันบ่ชัดนี่แล้ว
มันบ่สุดอีกแล้ว
เออ เก่าเก่าละพี่น้อง
เก้า
289
คือเสียงตัวเก่า งวดมาหนึ่งแหม
239
แม่น
งวดมาหนึ่งหนูก็จะจุดได้หนูก็จุดได้ตัวนี้ได้งวดวางมาเมื่อวานนี่แหม
เออเพิ่นใส่ออกวันจันทร์บ่มันบอกเมื่อวานเลย ในไก่เคียง
อันนั้นเฮาได้ 329 เนาะ
นี่มันจะออกย้อน อาจารย์กรไง มันจะออกย้อน งวด
นี่ตัวเดิมเลยอ่ะ
แม่น
ใช่ตัวเดิม
ใช่ตัวที่วันนั้นที่มา
แม่น
ตัวเดิมเลย
ตัวเดิม
เนี่ยมันจะออกตัวเดิมของแท้
ของแท้มาแล้ว
มันตัวเป็ดบ่
จัดหนักจัดเต็ม
289 239
แม่น เก้าเป็ด
ปูเพิ่นให้ตัวเก่าเพราะว่า
239 289
มันบ่ทันฮอดมือออก
แม่น
มันสิออก
239
วันที่17
อัน
แม่นครับถูกต้อง
นี้บ่ได้บ่นี่
นี่เลขตัวนี้มันสิออกวันที่ 17
เอาข้างล่างนี่บ่ได้บ่
แม่น
เออ
ปังๆ 3ตัวเด้อ
ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้พ่อเดือนสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะน่าจะเป็น 239โอ้ยแสงทองพารวย
ไม่ใช่พ่อเดือนแสงทองพารวย
ต้องพอเดี๋ยว
โทษทีครับพี่น้องครับแสงทองพารวยเนาะ
อืม
ครับเดี๋ยวสุดท้ายเราให้แสงทองพารวยสรุปให้กับ FC ได้รับทราบ กันชัดๆเชิญครับผม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปเลขธูปกันเนาะค่ะที่เรามาขอโชคขอลาภปู่กับย่าเนาะค่ะ เราจุดได้239นะคะเลข3กับเลข8มันแบบเป็นปริศนาเนาะค่ะพี่น้องคะ พี่น้องก็ใส่พิจารณาเด้อ บางคนก็เบิ่งเป็น3เนาะ นี่ก็เบิ่งเป็น8นะคะได้เฮาก็เลยเขียนมาให้พี่น้องค่ะ239หรือ289เนาะค่ะตัดออกมาก็เป็น29 2389เนาะค่ะพี่น้องคะ โปรดใช้พิจารณาในการรับชมด้วยค่ะพี่น้อง หรือว่าเลขเหมือนจุดธูปได้ เมื่อวานเนาะ เมื่อวันศุกร์
เมื่อวันศุกร์
เลขตัวเดียวกันเลยค่ะพี่น้องคะ
ไปตัวเดียวกันครับพี่น้องครับ
ค่ะ สงสัยงวดนี้ปู่จะให้3ตัวแตกค่ะพี่น้อง หรือว่าจะไปรัฐบาลไทยข้างมืออื่นก็ได้เนาะค่ะตามไทยมืออื่น
ทำตัวได้
ค่ะก็ให้พี่น้อง FC เฮงๆปังๆเนาะค่ะ ถูกหวยรวยเบอร์ไปในการได้ข่าวมืออื่นรัฐบาลไทยเนาะแต่อันนี้เป็นลาวพัฒนานะคะอย่าสับสน
ครับผม
เนาะ ค่ะ บ่าวเชียงคานชอบไหมคะ
ชอบครับ ชอบ89ตัวเก่า
ชอบ89เหมือนเดิมเนาะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าลาวมันขยันตัวเก่า
<laughs> ค่ะท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเนาะพี่น้อง FC ทุกคนนะคะที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้กับทั้ง3ช่องนี้นะคะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆรวยๆสุขสุขคนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมที่นี่วิถีชาวบ้านบ่อเส้นการและวิธีเรียกไว้ต้องขอขอบคุณ FC นะครับพี่น้องครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ ถ้าไม่มี FC เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กด
ค่ะ
ติดตามเขาก็บ่ได้เป็นบ่อเส้นการบ่ได้เป็นวิธีเรียกไงและวิธีนี้วิถีชาวบ้านนะครับต้องขอบคุณเพิ่นโอ้อย่างสูงอย่างมากมายเลยครับ
ค่ะ แมนค่ะ ค่ะ ค่ะ แมนค่ะ
พยายามทำดีให้ดีที่สุดให้เขาสามตัวตรงๆอ่อนวอนปู่ย่า
แมนค่ะ ค่ะ <laughs>
เด้อ
ค่ะ เพื่อให้
สวัสดีครับผม
ค่ะ